บอกภาพที่ตรงกับพยัญชนะนะคะ ช้าง ชอช้าง ภาพงู งองู ภาพจาน จอจาน สำหรับใบงานวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ วงกลมพยัญชนะให้ตรงกับภาพด้านหน้านะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำครบทุกข้อแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ